Let it go.
Let it go Let it go สักพักล่น โอ้โหเยอะมาก โอ้ นี่วันนี้เรามาให้อาหารปลาวัดปากแรดครับแถวบ้านเราบ้านโป่งราชบุรีเรามีอะไรมานี่
มะละกอกับกล้วยครับ
บอกมาแล้วใช่ไหมวันเนี้ย แต่เราก็ซื้ออาหารปลาที่นี่ด้วยนี่ อุ้ยสแกนได้ด้วยนะเนี่ย ถุงละ5 บาทเอาไปเลย4 ถุงบีมหยิบมา4 ถุง
นี่แม่ยอด
นี่ตอนเด็กๆเลยที่มา เด็กมากตอนนั้น
เอาเท้าลงไปให้ปลาต่อ
โอ้ยเยอะมาก
มันก็ต่อได้นะมันแต่ให้ปลาต่อได้ไหม
กล้วยเทตรงนั้นดีว่าแล้วเขาก็ขึ้นมาฆ่าไป
ปลาเอาเท้าลงไปให้ปลาต่อได้ไหม
ไม่เอาเดี๋ยวต้องไปล้างขา เดี๋ยวเทวางลงให้หมดเลยบีเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมากิน นี่มีกล้วยกับมะละกอ
คุณไปอยู่ตรงนั้นไหมล่ะ
เขากล้าขึ้นมากินหรือเปล่าป่าที่นี่ค่อนข้างจะกลัวคนนะ
ตกไปดิ เอ้ยบี
เอ้ยใครลงไปอ่ะ
Let it go.
บิมบังกล้องป๋าถ่ายไม่เห็นแม่ ถ้าโยนลงไปในน้ำเขากินแน่บี
ต้องเดินบีตรง
นั่นน่ะเห็นป่ะถ้าบีไม่อยู่ตรงนั้นน่ะเขาขึ้นมา ขึ้นถ้าไม่มีคนนางงาเห็นป่ะคาบไปแล้วนะ บอกแล้วเขากลัวคน คาบไปกินเลย บีต้องวางเยอะๆแล้วบีหลบมาป่าที่เนี่ยกลัวคน เขาชอบเลยผลไม้อ่ะ เดี๋ยวให้แม่ให้ผลไม้ให้ไส้ก้อนเดี๋ยวบีมให้อาหารเม็ด ชอบ หวานหวาน แต่บนนั้นหมดแล้วไปวางใหม่ดิ ป่าที่นี่กลัวคน
ยังไม่
นี่ เนี่ยนะขึ้นมาแล้ว
แกะให้หน่อยวิวจะเป็นแสดงเน็ตโกกลางน้ำ ตรงกลางน้ำ
ให้พี่นวาแกให้ได้เลย อันนี้กล้วยนะอันนี้กล้วยครั้งนี้เราปอกเปลือกมาเรียบร้อยนะพร้อมให้ เขาชอบอ่ะ เยอะมากเลยเนาะ โอ้ย จะไปไหนไปไหนอย่าไปไกลสายตานะ
Let it go.
Let it go Let it go สักพักล่น โอ้โหเยอะมาก โอ้ หมดแล้วเหรอ ถุงหนึ่ง ใส่กระเป๋าไว้ก่อนดิพับๆใส่กระเป๋าไว้ก่อน นี่โอ้กินดี วัดปักแรดก็อยู่ตรงเนี้ยครับสะพานไข่หลวงบ้านโป่งเนี่ย สะพาน
บี
แม่น้ำแม่กลองบ้านเรา
ทิ้งตรงนี้ได้
ทิ้งเลย
เดี๋ยวตรงนี้ละ
บีมอย่าให้หนังยางล่นน้ำเด็ดขาดนะเดี๋ยวปลากินเข้าไปอันตราย โอ้โห เห็นแต่ปลาไม่เห็นน้ำเลย สนุกใหญ่ มันดีนะให้อาหารปลา ปลาบอกทำไมไม่ออกไปไกลๆน้ำลึกๆจะได้กินกันทั่วถึง หมดแล้ว แพใหญ่มากเลย ใครมาบ้านโป่งแวะมาให้อาหารปลากันได้นะ วัดปักแรด ปลาเยอะแยะ ใช่คนเดินไปไหนเขาก็ว่ายตามเนี่ยเขาจะกินอะ ถ้าเราไม่ให้อาหารเขาเขากินในเนี่ยตะไคร่ไง ไป กลับบ้าน ไปกลับบ้านครับ